โครงการประกวดห้องน้ำสะอาดแห่งปีของสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานที่ดินจังหวัดพัทลุง สาขาควนขนุน สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ให้บริการประชาชนด้วยมาตรฐาน ศูนย์ราชการสะดวก ให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดี สะดวกและมีคุณภาพ มีพื้นที่รับผิดชอบ สาม อำเภอ คือ อำเภอควนขนุน อำเภอป่าพยอม และอำเภอศรีบรรพต มีผู้มาขอรับบริการในสำนักงานที่ดินเป็นจำนวนมาก สำนักงานที่ดินตระหนักถึงความสำคัญด้านสุขอนามัยของผู้รับบริการในการใช้บริการห้องน้ำสาธารณะ เพื่อให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ เอช เอ เอส ที่มุ่งเน้นในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านความสะอาด สำนักงานที่ดินให้ความสำคัญในเรื่องความสะอาดเป็นอย่างมาก จึงได้จัดทำโครงการที่ดินควนขนุนห้องน้ำสะอาดเพียงพอปลอดภัยให้ความรู้อย่างต่อเนื่อง กำหนดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเป็นช่วงเวลา โดยพื้นผนังเพดาน โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ ที่กดโถปัสสาวะ จะต้องสะอาดอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ มีอ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ และกระจกที่สะอาด มีสบู่และกระดาษชำระพร้อมให้ใช้งานได้ตลอดเวลา มีน้ำใช้ที่สะอาดและเพียงพอ มีถังน้ำสำรองภาชนะเก็บกักน้ำและขันตักน้ำสะอาด และไม่มีลูกน้ำยุง มีถังรองรับขยะมูลฝอยที่มีฝาปิด ตั้งอยู่บริเวณอ่างล้างมือ ภายในห้องน้ำมีระบบระบายอากาศที่ดี ไม่มีกลิ่นเหม็น บริเวณท่อระบายสิ่งปฏิกูลไม่รั่วแตก มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการทำความสะอาดและรายงานผู้บังคับบัญชา ด้านความเพียงพอ สำนักงานที่ดินมีห้องน้ำสำหรับบริการประชาชน แยกเป็นห้องน้ำชายสองห้อง ห้องน้ำหญิงสองห้อง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์หนึ่งห้อง เป็นส้วมนั่งราบ มีราวจับ มีกริ่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ส่วนห้องน้ำชายหญิงเป็นส้วมนั่งราบจำนวนสองห้อง พร้อมใช้งานตลอดเวลา ด้านความปลอดภัย ห้องน้ำของสำนักงานที่ดินเป็นอาคารชั้นเดียว ตั้งอยู่ด้านหลัง แยกต่างหาก ไม่ลับสายตา มีสัญลักษณ์แยกชายหญิงอย่างชัดเจน ทางเดินเป็นพื้นทางลาดเพื่อความสะดวก สำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ ประตูมีที่ล็อกจากด้านใน พื้นห้องน้ำแห้งตลอดเวลา และมีแสงสว่างที่เพียงพอ มองเห็นได้ทั่วบริเวณ ด้านความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำนักงานที่ดินได้นำวัสดุธรรมชาติที่มีคุณสมบัติดับกลิ่น เช่น ลูกมะกรูด ตะไคร้หอม และใบเตย มาจัดวางภายในห้องน้ำ เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ แอล อี ดี เพื่อประหยัดพลังงาน มีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณห้องน้ำ โดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับให้ความสวยงามเย็นสบายตา มีการจัดหาองค์ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลที่ดิน การรณรงค์ให้ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟฟ้า จัดทำทางเดินนวดเท้าเพื่อสุขภาพให้แก่ผู้รับบริการอีกด้วย นอกจากนี้สำนักงานที่ดิน ยังจัดทำ คิว อาร์ Code ประเมินความพึงพอใจสำหรับประชาชนผู้มาใช้บริการห้องน้ำ และ คิว อาร์ Code ประเมินงานบริการภาพรวมของสำนักงานที่ดิน เพื่อนำความคิดเห็นของประชาชน มาปรับปรุงและพัฒนาการบริการให้ดียิ่งขึ้น สำนักงานที่ดินจังหวัดพัทลุง สาขาควนขนุน ยังคงมุ่งมั่นเพื่อรักษามาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ เอช เอ เอส เพื่อให้ประชาชนผู้ใช้บริการเกิดความพึงพอใจสูงสุด